วันนี้เราจะมาอธิบายวิธีแก้ไขอาการตู้ทำน้ำเย็นถังคว่ำน้ำร้อนดันขึ้นมาที่ถังน้ำคูลเลอร์ทำให้เวลาเรากดน้ำออกจากก๊อกน้ำจะกลายเป็นน้ำร้อนทั้งหมดเลย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ผมจะมาดูในส่วนของตัวตู้นะครับที่ว่า มีปัญหา
เรื่อง
ในการซ่อม
ในปัญหาน้ำร้อนดันบ่อย
ผมยก ตัวนี้คือปัญหาคือน้ำร้อนดันบ่อยนะครับเสร็จแล้วตัวนี้ชื่อรุ่นอะไรครับพี่
ใช่ STL2
STL2 นะครับอาการของเขาก็จะมีน้ำร้อนดันบ่อยตู้รุ่นตัวนี้จะเป็นตู้สแตนเลสถังคว่ำนะครับมีระบบน้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับอันนี้คือน้ำร้อนสีแดงน้ำเย็นคือสีน้ำเงินนะครับเครื่องนี้จะทำได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับโอเคครับพี่เดี๋ยวพี่แนะนำผมเลย ว่าอาการของเขาคือ
อาการน้ำร้อนระบายคือตู้รุ่นนี้มันจะมีช่องระบายอากาศของน้ำร้อนคือหนึ่งช่องระบายอากาศน้ำร้อนแต่อยู่ตรงนี้ที่เขาจะมีรูมาให้
ตรงนี้นะครับที่เราเห็นตรงนี้
ใช่ตรงนี้คือเป็นรูระบายอากาศน้ำร้อน
ตรงที่ผมชี้นี่คือรูระบายอากาศน้ำร้อน ครับ
เวลาที่สาเหตุน้ำร้อนมันดันคือหนึ่งน้ำในนี้มันยังเต็มอยู่
ครับ
เดี๋ยวก็ฟั่มถังลงไป
ครับ
ทำให้น้ำในนี้มันเพิ่มปริมาณขึ้นมา
ครับ
มันจะไปอุดกระรูน้ำร้อนตรงนี้
อ๋อไปอุดรูน้ำร้อนตรงนี้ครับผม
ใช่ พออุดรูน้ำร้อนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีระบายอากาศ
ครับ
พอไม่มีระบายอากาศปุ๊บน้ำร้อนมันเดือดแต่บอลตักไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอากาศระบาย
ครับ ครับ
มันจะดันเข้าตรง มันจะดันน้ำร้อนขึ้นมาตรงนี้
ครับตกลงมาที่จุดที่
จุดที่น้ำลงไปกระป๋องน้ำร้อนมันจะดันขึ้นมาปุ๊บทำให้กระป๋องคูลเลอร์
เดินน้ำลง ครับ ครับ
ตัวนี้
ครับ
เวลาปั๊มถังลงไปปุ๊บ ทำให้กระป๋องตัวนี้จะร้อนน้ำในนี้ก็จะร้อนไปหมดเลย
ครับ โอเค อย่างนี้วิธีการแก้เบื้องต้นก่อนที่เราจะเทน้ำถังลงไปเราควรจะตักน้ำที่เกินออกก่อนไหมครับ
วิธี สมควรครับผมคือเวลาเติมปุ๊บ ก็ใช้ให้มันหมด ก็ใช้ให้มันเหลือไปสักครึ่งหนึ่ง
ครับ
หรือว่าจะปล่อยน้ำทิ้งก็ได้ให้เหลือครึ่งหนึ่งหรือก็ฟ้ามต่อไปปัญหาก็จะไม่เกิด
ครับ ครับ ครับโอ้นี่ไงครับผมเจอแล้วระดับน้ำนี่ไงครับเรามาดูกันครับระดับน้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ที่รูตรงนี้นะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำร้อนดันขึ้นมาถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเคสังเกตนะครับ
พอถ้าปล่อยลงไปครึ่งนึงมันก็จะไม่มีปัญหาอะไร
นี่ครับตรงนี้ครับ มันจะมีรูตามที่ผมชี้นิ้วอยู่ตรงนี้เป็นรูระบายน้ำร้อนอย่างที่พี่ช่างบอกไว้แล้วนะครับฉะนั้นการที่จะเติมน้ำตรงนี้นะครับผู้ใช้งานอาจจะต้องกดน้ำเย็นออกจำนวนหนึ่งเพื่อให้เหลือช่องว่างระหว่างที่กำลังจะเทถังลงไปนะครับเพื่อจะไม่ให้เกิดอาการของน้ำร้อนดันนะครับโอเคครับพี่ต่อเลยครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ
ปล่อย
ตรวจสอบจากอะไรต่ออีกครับ
ตรวจสอบก็ทิ้งไว้ถ้าเทแล้วทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงปุ๊บไม่มีไอขึ้นเนี่ยสังเกตได้ไหมเนี่ยถ้าน้ำเต็มปุ๊บเนี่ยไอจะขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้พี่ น้ำขึ้นมาแล้วครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มัน
นี่
นะครับเห็น
ไอน้ำร้อนจะขึ้นมาแล้ว
ไหมครับเนี่ยเริ่มเห็นไอขึ้นมาเนี่ยเป็นไอน้ำร้อนนะครับไม่ใช่ไอน้ำเย็นนะครับ เห็นไหมครับถ้าเรายกฝาตัวนี้ขึ้นเห็นชัดๆเลยว่าระดับน้ำเนี่ยมาติดอยู่ที่ตรง ช่องระบายรูระบายน้ำร้อน
รูระบาย
นะครับ แสดงว่าน้ำเนี่ยมันเกินครับเราจะต้องทำการเอาลดน้ำออกเดนน้ำออกนะครับ
เดนน้ำออก ก่อนนี้จะฟั่มถังเข้าไปต้องให้เหลือน้ำประมาณสักครึ่งหนึ่ง
ครับ
เพื่อเวลาใส่ไปปุ๊บน้ำจะได้ไม่ขึ้นมาเยอะมันจะได้ไม่ปิดรูระบายอากาศความร้อน
ก็คือครับผม ครับผม เพราะระหว่างที่เราจะเทถังลงไปเนี่ยมันจะมีน้ำบางส่วนเนี่ยลงไปที่ถังอยู่แล้ว
ปุ๊บเนี่ยพอระบายน้ำลงปุ๊บตรงนี้ก็จะไอก็จะหายไป
ครับโอ้ไอหายไปจริงๆครับ อ๋อน้ำอยู่ในอุณหภูมิเย็นด้วยครับ
มันจะไม่ร้อน
ครับ คือถ้าเราไม่ทราบเราตั้งถังลงไปน้ำทั้งหมดความร้อนก็จะขึ้นมาที่ถัง
ไอขึ้นมาเรื่อยๆใช่ถังตัวนี้ก็จะร้อน
นะครับ ครับ
อืม
ตัวถังน้ำ
Cooler
cooler ก็จะร้อนไปด้วยโอเคครับ
อ่า
ถ้าจะร้อนก็ฟังทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็จะร้อนทันที
อ๋อครับ
แต่ว่าถ้าน้ำพอกลงไปเทลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะปกติทุกอย่างไม่มี
อันนี้
ครับ
อะไร นี่คือการแก้ปัญหามันก็คือต้องดูน้ำว่าน้ำมันเต็มไหม
ครับ
อ่า
จากตรงนี้นะครับน้ำจะอยู่ต่ำจากรูระบายน้ำร้อนพอสมควรนะครับ
ก็จะดูที่ตัวนี้ก็ได้เพราะว่าถ้ามันร้อนจากพวกตัวนี้ก็จะดับไป
ครับ ครับตรงนี้นะครับจะมีสวิตช์อยู่หนึ่งตัว
ไฟตัวนี้ก็จะดับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำร้อนมากๆปกติ
ปกติ ได้องศาไฟตัวนี้ก็จะดับไฟน้ำไป
ครับ ไฟตัวนี้ก็จะดับ
เดี๋ยวเพิ่มนิดนึงเดี๋ยวซอสจะไม่เข้าใจ เนื่องจากว่าตู้ตัวนี้มันมีเขาเรียกว่ามีฮีเตอร์กับ bimetal อยู่ซึ่ง bimetal เนี่ยของโรงงานเนี่ยที่เขาทำ set up มาให้เราเนี่ยน่าจะอยู่มา85องศาฉะนั้น
ครับ
น่าจะ 95
ที่ ตัวนี้85คราวนี้เนี่ย ที่เขาไปชี้แจงตรงนี้ก็คือหมายว่าถ้าน้ำร้อนมันร้อนอุณหภูมิจนถึง85องศาสวิตช์ตัวนี้
มันจะดับการทำงาน
แต่ทำงานแล้วทำให้สวิตช์ตัวนี้ดับ
ทำให้สวิตช์ตัวนี้ดับ
ถูกไหมอันนี้
ต้องสังเกตตรงนี้แล้วก็สองถ้าเทน้ำไม่ถูกวิธีน้ำขึ้นมาเต็มปุ๊บเนี้ย
เพิ่มนี้ให้ โอเค อ่า
ไฟน้ำร้อนตรงนี้ก็จะไม่ดับเพราะว่ามันไม่สามารถที่ว่ามันจะดับได้
ทำได้ถูกถึงอุณหภูมิ
มันจะเป็นจุดเดือดคือน้ำตรงนี้ระบายไม่ออกปุ๊บมันก็จะดันตรงนี้ขึ้นมามันก็
อ๋อ
อ่า
จะดันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ถังนี้ร้อนมันจะไม่คำว่าตับ
ครับ
อันนี้ดูเข้าใจใช่ไหมโอเค
อืม
ก็หลังจากที่เราดูคลิปสาธิตจบไปแล้วก็จะมีการสรุปประเด็นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าหากตู้ยี่ห้อ Standard รุ่น STL2 เนี่ยมีอาการน้ำร้อนดัน เราจะมีวิธีการสังเกตยังไง แล้วก็มีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นอย่างไร เริ่มต้นจากจุดสังเกต ภายในแท้งน้ำเนี่ย มันจะมีรูอยู่รูหนึ่งที่เราวงกลมสีเหลืองไว้เนี่ย รูตรงนี้มันเรียกว่าช่องระบายอากาศน้ำร้อน โดยสาเหตุที่น้ำร้อนดันเนี่ยมันเกิดจากว่าน้ำในแท้งยังเต็มอยู่ แล้วเรามีการคว่ำถังน้ำลงไปทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นมา ซึ่งน้ำที่เพิ่มขึ้นเนี่ยดันไปอุดรูระบายน้ำร้อน ทำให้ไม่มีการระบายอากาศ พอมันระบายอากาศไม่ได้เนี่ยน้ำร้อนก็เลยเดือด ขึ้นมา แต่ว่าก็ตัดอุณหภูมิไม่ได้ เพราะว่าไม่มีอากาศให้ระบาย จากรูปภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีน้ำเข้าไปอุดที่รูระบายอากาศน้ำร้อน อีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือว่า น้ำร้อนเนี่ยมันจะถูกดันขึ้นมาที่แกนสีขาวตรงนี้ มันจะอยู่ในแท้งน้ำนะคะ โดยแกนสีขาวตรงนี้เนี่ยมันก็คือจุดที่น้ำมันจะลงไปในกระป๋องน้ำร้อนนั่นเอง เมื่อน้ำร้อนเนี่ยมีการดันขึ้นมาแล้ว ก็จะส่งผลให้น้ำในถังคูลเลอร์สีขาวเนี่ยมันร้อนทั้งถังเลย ดังนั้นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นเนี่ย ก่อนที่เราจะคว่ำถังน้ำคูลเลอร์ลงไป เราก็จะต้องปล่อยน้ำในแท้งออกมาให้เหลือครึ่งหนึ่ง หรือเศษ1/4 หรือใช้น้ำในแท้งให้หมดไปเลย แล้วค่อยคว่ำถังน้ำลงไป เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยเพิ่มสูงเกินไป หรือว่าขึ้นมาเยอะเกินไป จนไปอุดรูระบายอากาศน้ำร้อนนั่นเองค่ะ เพราะว่าการที่น้ำเข้าไปอุดรูระบายอากาศน้ำร้อนนั้น จะทำให้เกิดปัญหาน้ำร้อนดัน ดังนั้นเนี่ย ผู้ใช้งานก็จะต้องกดน้ำเย็นออกมาจำนวนหนึ่งให้แท้งน้ำมีช่องว่าง เพื่อที่เวลาเราเทถังน้ำลงไป น้ำก็จะได้ไม่ไปอุดรูระบายอากาศน้ำร้อนจนทำให้น้ำร้อนดันนั่นเอง จากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าปริมาณน้ำเนี่ยยังถือว่าสูงอยู่ ดังนั้นเราก็จะต้องปล่อยน้ำในแท้งออกมาให้มากกว่านี้ ด้วยการกดน้ำจากก๊อกออกมา แล้วก็จะมีวิธีสังเกตเพิ่มเติมที่เราสามารถนำไปใช้ดูอาการได้ก็คือ เมื่อน้ำมันไปอุดรูระบายอากาศน้ำร้อนแล้วเนี่ย ถ้าเรามองด้วยสายตาเนี่ย มันจะมีควันหรือว่าไอน้ำร้อนลอยขึ้นมาจากแทงน้ำที่เราวงกลมเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีควันหรือว่าไอจางๆ ซึ่งมองภาพอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าดูด้วยสายตาจริงนะคะ เราจะเห็นควันหรือไอน้ำร้อนเนี่ยขึ้นมาจากสายตาเลย ดังนั้นการแก้ไขเนี่ยให้เราหาภาชนะมารองที่ก๊อกน้ำร้อน เพื่อที่เราจะกดน้ำร้อนออกมา หรือเราเรียกว่าการเดรนน้ำออกนั่นเอง หลังจากที่เรากดน้ำร้อนออกมาแล้วเนี่ย ให้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง ให้กลับมาสังเกตในแท้งน้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่า ไอ้น้ำร้อนเนี่ยมันจะหายไปเลย แล้วถ้าเกิดเราลองใช้มือจุ่มน้ำในแท้งเนี่ย ก็จะสัมผัสได้ด้วยว่าน้ำมีความเย็นนะ แต่ถ้าเกิดเราคว่ำถังน้ำโดยไม่ทราบข้อนี้ ความร้อนก็จะขึ้นมา ไอ้น้ำร้อนก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำให้ถังคูลเลอร์เนี่ยร้อนไปด้วย แล้วก็มีวิธีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการคว่ำถังน้ำลงไปแล้วเนี่ย น้ำไปอุดรูระบายอากาศน้ำร้อนเนี่ย เมื่อทิ้งไว้ประมาณสัก 30 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง น้ำก็จะร้อนทันที อีกวิธีหนึ่งก็คือให้ดูที่ด้านหลังตู้น้ำเนี่ยมันจะมีสวิตช์สีแดงอยู่1ตัว โดยตู้น้ำตัวนี้จะมีฮีเตอร์และ bimetal อยู่ ซึ่งเป็นอะไหล่ที่ส่งผลกับระบบทำความร้อนโดยตรง ทางโรงงานเนี่ยจะตั้งค่าให้ bimetal ตัดอุณหภูมิน้ำร้อนที่ 85 องศาเซลเซียส โดยหากน้ำร้อน เนี่ยมันร้อนจนถึงอุณหภูมิ 85 องศาเซลเซียส สวิตช์สีแดงตัวนี้จะตัดการทำงานทำให้ไฟสวิตช์ดับลง แต่ถ้าเกิดว่าเราคว่ำถังน้ำไม่ถูกวิธี จะทำให้น้ำในแท้งเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากเกินไปจนอุดรูระบายอากาศน้ำร้อน สวิตช์สีแดงจะยังไม่ดับ มันจะมีไฟสว่างติดอยู่ เพราะว่าเมื่อน้ำร้อนเนี่ยไม่ถูกระบายออกไป น้ำร้อนมันก็จะดันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ bimetal เนี่ยไม่สามารถตัดการทำงานได้นั่นเอง ดังนั้นหากช่างไปหน้างานแล้วเจออาการน้ำร้อนดันแบบนี้ วิธีการก็คือให้เดรนน้ำออกในระดับหนึ่งก็คือให้เหลือประมาณสัก1/4ของแท้งน้ำ ต่อมาให้คว่ำถังน้ำกลับไปในแท้งและรอดูอาการ หากอาการน้ำร้อนดันหายไปแล้ว แสดงว่าเราแก้ไขถูกทาง แต่ถ้าหากว่าเราแก้ไขจนน้ำไม่อุดรูระบายอากาศน้ำร้อนแล้ว แต่อาการน้ำร้อนดันยังคงอยู่ แปลว่าเราก็ต้องยกตู้กลับมาตรวจเช็คเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ